เริ่มต้นจากคลิปก่อนนะครับที่ Mitsubishi Mirage ที่ขึ้นนะครับขึ้นไฟโจแล้วก็เราใช้ Doctor API Smart Garage ร่วมกับ โอ พี ดี ทู ส่วนเช็คขึ้นลาดนะครับ โอ ทู senser เบอร์สองนะครับตามปล้องนะครับคือเป็นความเจาะความจำเก่าแล้วก็มันจะเด้งดับไปนะครับวันนี้มาแก้ไขว่าอยู่ที่ตัวไหนครับ ครับมาต่อกันเมื่อคืนนะครับกับกันนี้นะครับของ Mitsubishi Mirage นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจของปีไหนแล้ว นะครับ ก็ จะดูของ กันเมื่อกันอีกคันหนึ่งที่ว่าเสียบดูนะครับก็ ที่บอกว่าหน้าหน้าหน้านะครับหน้าของพารามิเตอร์หน้ามอนิข้อมูลที่ให้มาจะไม่เท่ากัน อันนี้ผมได้ทำการแก้ไขแล้วครับเมื่อคืนเดี๋ยวใส่คลิปไปดูอีกครั้งหนึ่งว่าขึ้นรหัสอะไร มันจะมีให้เห็นนะครับ แต่บนที่เป็นสีแดงนะครับรหัสผิดปกติที่บันทึกไว้ครับคือ ดี ที ซี หมวดสามเนี่ยบันทึกไว้หมายความว่าถ้าเคยมีปัญหามันจะจำนะครับก็คือ O เนี่ย ปีศูนย์หนึ่งสามเจ็ดรหัสคือรหัส โอ พี ดี ครับจะเป็นแบบนี้ครับตัวอักษรภาษาอังกฤษนำหน้า แล้วก็ตัวเลขสามสี่ตัว นะครับ อันนี้ปีหนึ่งศูนย์สามเจ็ด หนึ่งศูนย์สามเจ็ดนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องเปิดเปิดคู่มือครับไปเรียบร้อยแล้วครับ โอ ทู senser เบอร์สอง ก็คือเซ็นเซอร์ตรวจจับปริมาณออกซิเจนที่ ตัวที่สองคืออยู่ที่ท่อครับอยู่ที่ท่อสูบที่สองนะครับคือเบอร์สองก็คือสูบที่สองของท่อนะครับมันมีเซ็นเซอร์อุณหภูมิของมอเตอร์ไซค์นั่นแหละครับ โอ ทู senser ตัวที่สองผิดปกติมีแรงเคลื่อนไปต่ำ มีแรงเคลื่อนไปต่ำถามว่าคือไฟสายไฟช็อตสายไฟช็อตลงกลาสายไฟอาจจะเปลือยอยู่อาจจะกาดนะครับแล้วช็อตนะครับคือการช็อตคือมีแรงเคลื่อนต่ำ ต่ำมีการช็อตนะครับถ้าสูงก็คือสายไฟขาด นะครับหรือสายไฟหลวม โอเคนะครับนี่ปัญหาจริงๆก็คือตัวนี้อยู่ที่ โอ ทู senser ของสูบที่สองนะครับตัวที่สองนะครับมีปัญหา ทีนี้ล่ะผิดปกติที่ค้างอยู่ตอนนี้นะครับไม่มีนะครับ ก็คือไฟมันติดแล้วดับไปเพราะฉะนั้นนะตอนนี้มันไม่มี นะครับแต่ว่าปัญหาที่เคยเจอตรงเนี้ย เราได้แก้ตรงจุดนะครับตอนนี้รู้ว่าคือตัวไหนนะครับ เราได้แก้ตรงจุด นะครับตอนนี้ผมเซฟ โอ พี ดี ทู เข้าไป นะครับแล้วก็ดูร่างความผิดปกติ ทีนี้เมื่อคืนไม่มีละ โอ ทู senser นะครับ โอ ทู senser เบอร์สอง ทีนี้วันนี้เมื่อคืนเราทำไม่ได้เพราะว่ามืดอยู่ก็เลยนัดเราก็มาวันนี้ครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้ให้ดู โอ ทู senser ก็คือที่ท่อเสียใช่ไหมครับไม่แน่ใจมองเห็นไหม ครับ อ่ะ โอ ทู senser เบอร์หนึ่งนะครับเบอร์หนึ่งก็จะอยู่ตรงนี้นี่ ไม่แน่ใจว่ามองเห็นไหมนะครับ ตรงนี้เลย ก็คือที่คอท่อเสียเลยครับเบอร์หนึ่ง ที่กอต้อยเสียเลยนะครับตรงนี้เลย นะครับ ผมสอดกล้องเข้าไปไม่ได้นะครับ มันมืดอ่าทีนี้ O ทู senser เบอร์หนึ่งเราแก้ปัญหา ก็เหมือน นะครับ แล้วก็ O ทู senser เบอร์สอง เบอร์สองก็จะอยู่ไกลออกมานิดนึง ที่กอต้อยแอร์ที่ต้อยเสียนะครับ นะอยู่ไหนมองเห็นไหมเอ่ย อ่ะตัวนี้นะครับเห็นนะครับนี่ตัวนี้เลย นี่ O ทู senser ครับเบอร์สองมีสายไฟอยู่สามเส้นเนาะ อันนี้เป็นระบบอ่าระบบ L-line นะครับ เป็น O ทู senser ระบบ L-line ก็คือ เนี่ยตรงนี้เลยแล้วจะมีลักษณะของ สายไฟปลั๊กตรงนี้นะครับก็ไล่ตาเราไล่มาแล้วนะครับนะ เมื่อกี้ผมก็ไล่มาแล้ว นะครับก็คือพวก อันนี้เราสามารถทำให้ได้เบื้องต้นนะครับถ้าเป็นปลั๊กหลวมปลั๊กอะไรแบบเนี้ย สายไฟจอดลงกาวแบบเนี้ยน้ำเข้าอะไรแบบเนี้ย ก็คือไปบริเวณนี้ นะครับมีข้อต่ออยู่ข้างล่างนะครับอยู่ข้างล่างเบอร์สองนะครับข้างล่าง เมื่อกี้เบอร์สองผมได้ทำการแก้ไขไปแล้วครับบริเวณนี้สายไฟ ส่งปลั๊ก ตำแหน่งนี้นะครับ โอเคเราทำการแก้ไขเรื่องของ O ทู sensor เบอร์สองก็คือมันที่บอกว่าเบอร์หนึ่งจะอยู่ที่คอไอเสียเบอร์สองจะยาวมานิดนึงก็คือก็อย่าไปนะครับการจับไฟก็จะไม่เหมือนกัน นะครับ นำตามแก้ไขแล้วก็เดี๋ยวมาดูว่ารหัสความผิดปกติ ตัวเนี้ยจะหายไปไหม เสียบแล้วนะครับไม่ต้องลบข้อมูลนะครับเราเสียบปุ๊บเราดูค่าได้เลย นะครับผมดูค่าได้เลยไม่ต้องลบข้อมูลนะครับ ทีนี้รหัสความผิดปกติเมื่อกี้ นะครับเราเจอแล้วไม่มีนะครับเห็นไหมไม่ไม่มีครับ รหัสผิดปกติไม่พบรหัสผิดปกติแล้วครับก็คือข้อมูลพอเราได้ทำงานแก้ไขเราไปเกี่ยวกุญแจอะไรแบบเนี้ย นะแล้วก็ ข้อมูลมันจะลบเอง นะครับ ไม่มีรหัสผิดปกติแล้วครับโอเคจ้ารหัส O ทู sensor เมื่อคืนก็หายไป นะครับอ่ะครับ ทีนี้เรามาดู ตำแหน่งเด้งเมื่อกี้เมื่อกี้ให้ดูกันมันไม่ใช่ศูนย์นะครับมันก็เกิดเปิดจริงอันนี้ สิบสี่จุดห้า องศา นะครับก็ลุงกอบเปิดที่ สิบสอง สิบสาม องศาเมื่อกี้มันตีก็เทสดูแล้วนะครับ ไฟจุดระเบิดต่างๆไฟแก่เยอะนะคือยังไม่สตาร์ทนะครับมาตั้งไกลไปไฟให้แก่เพื่อสตาร์ทติดได้ นะครับ อี ซี ที Map Sensor ร้อยปกติเก้าเก้า ร้อยแล้วหนึ่งปกติเก้าเก้านะครับ ก็แรงดันปั๊ม อี ซี ที ก็อุณหภูมิเครื่องยนต์ครับเจ็ดสิบเก้าองศา ครับเอาทีนี้สตาร์ทเครื่องดูดิ อุณหภูมิเห็นไหมไฟจุดระเบิดจะลดลงมาครับ ลดลงมาแล้ว เริ่มต้นตั้งไว้สูงนะหกสิบเอ็ดองศาเนี่ยคือไว้สตาร์ทติดครับอุณหภูมิเจ็ดสิบเจ็ดรอบเครื่องเจ็ดร้อยกว่า อันนี้โดยประมาณหน้ามอนิเตอร์ เอาตัวนี้เรา back ไปดูผมขอ back ไปดูเรื่องของ แสดงผลนิดนึง ข้อมูลจะมากกว่ารุ่นเก่าเมื่อกี้ที่ดูนะครับอีกการหนึ่งที่เราดูก็คือมิตซูรุ่นเก่าเนี่ย Mirage รุ่นเก่า ค่าก็จะน้อยหน่อย ค่าจะเยอะกว่านะครับแรงดันเข้า MAP sensor สามารถกิโลปาการนะครับก็คือการดูดเกิดการดูดครับถ้าไม่ดูดก็เมื่อกี้อะถ้าเราไม่สตาร์ทเครื่องมันก็ไม่มีการดูดไม่มีสุญญากาศอยู่ที่เก้าสิบเก้าร้อยร้อยร้อยหนึ่งอะไรแบบเนี้ย แต่พอการดูดประมาณสามารถสี่สิบเตี๋ยวมอไซค์เดี๋ยวจะกระโดดไปกระโดดมานะครับอันนี้ค่าจะ นิ่งๆกว่า นะครับค่านิ่งกว่า ครับ ตีนี้จะเจอ อาร์ โอ ตัวเซนเซอร์เบอร์หนึ่ง ไฟเข้านะครับ อืม ตัวนี้ o ตัวเซนเซอร์เบอร์สอง นะครับดันตามค่าสิบเอ็ดค่าสองอุ่นเครื่องเกียร์โค้ด ให้ดูว่าข้อมูลมันจะเยอะ กว่าแล้วก็แต่ต่างเล็กน้อยกับ Mirage รุ่นเก่า ค่าแรงดันจะอยู่ไม่ถึงโวลต์นะครับนะศูนย์จุดนะครับไม่ถึงโวลต์นะ O ทู senser ไม่ถึงโวลต์ O ทู senser จะมีสองแบบครับก็คือหนึ่งโวลต์กับห้าโวลต์ นะครับหนึ่งโวลต์กับห้าโวลต์นะครับขึ้นอยู่กับว่าชนิดของ O ทู sensor ชนิดไหนมาใช้ ตำแหน่งเร่งสิบเจ็ดองศาครับเราลองดูนะว่าเราเร่งมันจะขึ้นไหม โอเคนะครับอุณหภูมิก็ยังปกติ องศาไฟจะเบิด โอเค โดยประมาณนะครับเราดูคร่าวๆได้แหละ แล้วก็ให้ดูว่าเรามีการแก้ไขปัญหาไปแล้วครับ จะเจอระยะสั้น นับไปปกติไม่มีแล้วครับโอเค ไม่พบ ไม่พบนะครับโอเคลามไปปกติเราทำงานแก้ไขบางทีก็ปัญหานิดเดียวครับเหมือนมอเตอร์ไซค์นะปัญหาบางทีแค่นิดเดียวเรื่องของปลั๊กเรื่องของสายไฟเรื่องของอะไรต่างๆ นะครับ อันนี้เราไป reset นะครับนะ แต่ว่านี่เราไม่มี reset แล้วครับ เพราะว่าเรา หมดแล้วนะครับ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Mirage ที่มีปัญหาในเรื่องของ o ทู senser นะครับ ไฟโจ ไฟ engine โจนะครับ และก็ o ทู senser นะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วก็แก้ไขปัญหามา อัปเดตให้ดูว่าแก้ไขปัญหาไปแล้วนะครับ แค่นิดเดียว แล้วก็ให้ดูหน้าพารามิเตอร์หน้าข้อมูลนะครับกรณีที่เป็นกลางวัน เพราะว่าตอนที่เคสเราเริ่มต้นปัญหาเป็นกลางคืนอาจจะมองจอไม่ชัดนะครับ โอเคเลยประมาณนี้นะครับ สำหรับ ก็ต่อ โอ บี ดี ทู นะครับที่มาใช้สำหรับรถยนต์นะครับ รถยนต์ของ ทั่วไปนะครับและมีโอกาสเดี๋ยวจะทดสอบกับรุ่นต่อไปนะครับ วันนี้กับ Mitsubishi Mirage นะครับ ที่มีปัญหาแล้วก็การแก้ไขไป นะครับ โอเค ต้องขอขอบคุณครับ ชุด โอ บี ดี ทู ที่ทำให้เราสามารถที่จะขยายโอกาสไปทำรถยนต์ได้เพิ่มขึ้นนะครับ กับ เอ พี ไอ Tech นะครับ Doctor Doctor บี ไอ เพิ่มขีดความสามารถนะครับ เอาเจอกันสำหรับคลิปต่อไปครับ คลิปนี้สวัสดีครับ